เรียนท่านนายกเทศมนตรีเมืองเลย ด้วยวันที่ 17 มกราคม 2566 ได้เกิดเหตุการณ์ ฝนตก น้ำคะนองทำให้เกิดภาวะ น้ำ แม่น้ำเลย ตามบัญชาของท่านนายกรัฐมนตรีเมืองเลย ได้ให้จัดตั้งศูนย์ ปฏิบัติการช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยเทศบาลเมืองเลย บัดนี้ได้จัดตั้งศูนย์เรียบร้อยแล้ว และพร้อมรับนโยบาย ของรัฐมนตรีของท่านนายกเทศมนตรีเมืองเลยครับ
ครับ
หมดแถวตรง อาเรียพัก
ก็ ขอบคุณท่าน ชานนท์วันนี้มีท่าน รองนายกเทศมนตรีท่านวรพจน์สุรสิงห์ นะครับท่าน รอง ปลัดเทศบาล ท่านเลขาท่านหัวหน้าสำนักปลัด ท่านผอ.ยุทธศาสตร์ งบประมาณท่านผอ.คุณนกเนาะ ฝ่ายประชาสัมพันธ์หัวหน้า ฝ่าย สวนสาธารณะนักวิชาการเกษตรที่สุพรรณ แล้วก็พี่น้อง ในส่วนของ ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย นะครับเราวันนี้เรามาพร้อมกันแล้วก็ทำความเข้าใจกันนะครับว่า จากเหตุการณ์ที่ผ่านมาจนกระทั่งปัจจุบันนี้ ก็ปรากฏว่า มีมวลน้ำ นะครับมา ก่อนหน้านี้นะครับ 2-3 วันก็น้ำนิดเดียว แต่ตอนนี้นะครับก็น้ำก็ล้นขึ้นมา ครับ ระดับปัจจุบันก็อยู่ที่8 เมตรกว่า8 เมตรเท่าไหร่นะ8 เมตร 55ใช่ไหมท่านรอง8 เมตร 55นะครับ ซึ่งในระดับน้ำมวลน้ำเนี่ยนะครับก็เป็นผลกระทบ สืบเนื่องมาจากในส่วนของฝนตก นะครับพายุ เข้าแล้วก็ฝนตกอย่างแรงแล้วก็มวลน้ำจากแม่น้ำ ทางภูหลวงแล้วก็แม่น้ำสาขานะครับที่ไหลมานะครับปัจจุบันก็น้ำก็ไหลลงสู่ แม่น้ำโขง นะครับแล้วก็ ส่วนเทศบาลเมืองเลยเอง นะครับเราก็ต้องเฝ้าระวัง แล้วก็ในส่วนหนึ่งก็คือขอประชาสัมพันธ์ไปสู่พี่น้องประชาชนในเบื้องต้น นะครับว่า เหตุการณ์เหล่านี้นะครับเป็นภัยธรรมชาติ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะครับการเฝ้าระวังการใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาทสำคัญ เราเคยผ่านวิกฤตมาเมื่อปีที่แล้วปีถัดไปนะครับเราเคยผ่านวิกฤตมา แต่ว่าในส่วนตรงนี้ถ้าเราไม่ประมาท นะครับเราเฝ้าระวังนะครับแล้วก็ ในส่วนที่เรา วันนี้นะครับที่ทางฝ่ายศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะครับได้ตั้งอะไรนะ ศูนย์บัญชาการเหตุการณ์นะครับเพื่อจะดูแล ความปัญหาเกี่ยวกับเรื่องน้ำท่วมของพี่น้องประชาชนนะท่านรองเนาะ นะครับเพื่อเป็นการป้องกันอยู่เบื้องต้น ถ้าสมมุติว่า วันนี้นะครับน้ำอยู่ในระดับนี้ แต่ถ้าฝนมวลน้ำฝนตกหนักมาก นะครับสิ่งเหล่านั้นแหละที่อยากประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องได้เฝ้าระวังแล้วก็ได้เตรียมการล่วงหน้า อย่างไรก็ตามนะครับผมเองคณะผู้บริหารหัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้องนะครับมีความจริงใจที่จะช่วยเหลือพี่น้องประชาชน เต็มที่สุดความสามารถที่เราจะดูแลกันได้ เพราะฉะนั้นอยากให้พี่น้องประชาชนได้เข้าใจในสิ่งเหล่านี้นะครับร่วมสังเกตการณ์ นะครับ ร่วมสังเกตการณ์แล้วก็ ร่วมกันที่ว่า ถ้ามีระดับน้ำสูงขึ้นเราจะได้เฝ้าระวังอย่างเต็มที่ นะครับ ก็เพื่อที่จะป้องกันนะครับ ป้องกันทรัพย์สิน ป้องกันทรัพย์สินสิ่งมีค่า ที่ผ่านมาแต่ว่าให้สบายใจช่วงนี้ก่อนว่า นะครับว่า ในส่วนของ ระดับน้ำ ก็ยังคงที่ นะครับเมื่อคงที่แต่ว่าเราก็เชื่อใจภัยพิบัติไม่ได้นะครับอุทกภัยเนาะ นะครับก็ขอประชาสัมพันธ์ไว้ แต่ว่าอยากให้พี่น้องประชาชนโดยเฉพาะในเขตเทศบาลเมืองเลยได้เชื่อมั่นและเชื่อใจพวกเราอย่างเต็มที่ว่า ทุกคน ทุกชีวิต ทุกข้าราชการไม่ใช่ว่าจะเป็น ข้าราชการการเมืองข้าราชการประจำก็ตามนะครับเมื่อสักครู่นี้ก็ ท่านปลัดท่านรองปลัดก็มาท่านปลัดก็พอดีท่านก็ไปดูน้ำนะครับผมเองก็ ฝากพี่น้องประชาชนไว้ ให้เข้าใจว่า ให้เฝ้าระวังร่วมกันมีอะไรก็แจ้งเข้ามานะครับ199ใช่ไหมฮะ199
811091
042 811091นะครับเทศบาลเมืองเลย
811091.
นะครับทุกคนข้าราชการทุกคนพี่น้อง ก็ยินดีรับใช้บริการ พี่น้องประชาชนทุกเมื่อทุกขณะพี่น้องมีความเดือดร้อน แต่สำคัญที่สุดเมื่อเราเฝ้าระวังอย่างเต็มที่สิ่งเหล่านี้แหละก็จะเป็นการป้องกัน อะไรก็ตามการใช้ชีวิตการอะไรก็ตามไม่อยากให้ประมาทเราเองก็ไม่ประมาทเทศบาลเมืองเลยก็ไม่ประมาท เพราะฉะนั้นแล้ววันนี้นะครับ ถือว่า เราได้มา ร่วมใจกันแล้วก็เปิดศูนย์แล้วนะ เพื่อป้องกันไว้ก่อนนะครับ ส่วนอนาคตอาจจะมีวิกฤตมากกว่านี้เราก็จะมีวิธีการตามลำดับขั้นตอน นะครับหรือถ้าหากน้ำลดก็ไม่เป็นไรก็จะเป็นผลดี นะครับฝาก พี่น้องด้วยความเคารพว่า เทศบาลเมืองเลยนะครับข้าราชการทุกท่านผู้บริหารทุกท่านทุกคนนะครับรักและห่วงใยท่านทุกคน นะครับมีอะไรก็ แจ้งข่าวมาได้ตามที่ผมได้แจ้งไปแล้ว นะครับเพราะฉะนั้น ไอ้สิ่งเหล่านี้นะครับเราเพื่อจะป้องกัน มันเป็นเรื่องสำคัญที่จะป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเนาะ นะครับเรา ก็อยากให้พี่น้องได้เข้าใจ ในความรู้สึกของเราที่มีความรักต่อพี่น้องทุกคน เราอยู่ร่วมกันเราต้องฝ่าวิกฤตด้วยกันถ้าไม่มีวิกฤตเราก็จะฝ่าด้วยกันนะครับก็ต้องขอบคุณ นะครับวันนี้นะครับขอบคุณ ท่านรองนายกขอบคุณ ท่านรองวรพจน์สุรสิงห์ ขอบคุณท่านรองปัญญาวีรวัฒน์นะครับท่านเลขาเกียรติโสพลมพันธ์ นะครับท่านรองปลัดเอรัชดาดวงแก้ว ขอบคุณท่านหัวหน้าสำนักปลัดจารุวรรณพรหมฤทธิ์ ขอบคุณท่านผอ.ยุทธศาสตร์และงบประมาณนะครับพันจ่าเอกวิทยาสิทธิมงคล ขอบคุณท่านผอ.พิกุลทองชัยปัญหาผอ.กองสวัสดิการขอบคุณท่านผอ.กองการศึกษา ท่าน อัครเดชดอกไม้ ขอบคุณหัวหน้าฝ่าย ปกครองท่านชานนท์ศรีทัน นะครับแล้วก็พี่น้องขอบคุณพี่น้องพนักงานข้าราชการของ ฝ่ายป้องกันและบรรเทา สาธารณภัยของเทศบาลเมืองเลยนะครับ อยากให้พี่น้องมีความเชื่อมั่นว่าเทศบาลเมืองเลยนะครับ จะเฝ้าดูแลและบริการ ก็จะบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้กับพี่น้องประชาชนนะครับ ถือว่าเป็นการป้องกันแล้วก็ประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องว่า ในส่วนที่ผมได้นำเรียนไปแล้วนะครับมีเหตุการณ์อะไรขึ้นมาสายด่วนสายอะไรก็มีแล้วเนาะ นะครับ วันนี้ ทางป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยก็เข้าเวรตลอด 24 ชั่วโมง ตลอด 24 นะครับมีอะไรก็โทรเข้ามาได้นะครับ เพื่อป้องกันเหตุฉุกเฉินอุบัติภัยภัยธรรมชาติครับพี่น้องครับก็เราจะผ่าวิกฤตด้วยกันครับเราใช้ชีวิตร่วมกันแล้วก็พี่น้อง ไม่ต้องตื่นตระหนกมากบางครั้งก็ความตื่นตระหนกมากก็อาจจะเป็นปัญหาให้กลุ้มให้เครียดก็ได้นะครับ ก็ช่วยกันแก้ปัญหานะครับขอบพระคุณครับขอบคุณทุกท่านขอบคุณมากจริงๆครับขอบคุณครับ
หมด เอาตั้ง ความเคารพ ย่าฮัก มือลง
ครับ